สวัสดีครับวัยรุ่น วัยรุ่นที่โคตรเกลียด creeper จากตอนนั้นที่เราฆ่าปักปลอบอะไรไม่รู้ไป เราก็จะไม่ทำอะไร เย่ เย่ สวัสดีโง่ แกมค่อยโง่นะ อืม นั่นนะ ไม่มีขวาน เอ้ย ช่างมันเถอะนะทุกคน วันนี้เราจะไปที่ใดดี ใช่ เราจะไปที่ใด นรกเราไม่อยากไป โคตรอันตรายเลยนะวัยรุ่น ตั้งแต่ไอ้กระดูกดำงงงงงที่พร้อมจะแดก หัวของทุกคน ว้าว ว้าว เอาล่ะนะทุกคน ไม่มีอะไรหรอกนะ เราจะมาทำ ทำ ทำ ทำการเล่นเกม ใช่ ตอนนี้เรามีขวานหรือไม่ ปักปอบ ไม่มีขวาน ไอสารเลวฉันไม่มีขวานเลย นี่โอ้ยเนี่ย ทรุกทรุกทรุนทรุกทรุกทรุก เก็บลูกธนู เปิดมาก็มืดเลยเหรอเนี่ย เราจะต้อง ต้อง เข้านอน โอ้พระเจ้าเลยเวลาเข้านอนแล้วดีบ๊อบบี้ไอ้แพนด้าบ๊อบบี้เนี่ย บ๊อบ อะไรวะน่ะ ฝนเราไม่ใช่ น้ำค้างเหรอ แพนด้าฉันจะนอน ตื่นมาอีกครั้ง เอ้ย เอาล่ะนะทุกคน ผมขอทำการฟาร์ม ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ ข้ามตอนที่ผม ตัดไม้ปักปอพวกนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมา รอแป๊บหนึ่งนะ ปักปอบ เอาล่ะนะทุกคนตอนนี้เรามีไม้เท่าไหร่กันล่ะเนี่ย เรามีไม้สี่สิบห้า บวกสามสิบสองใช่ แล้วผมก็ขี้เกียจบวกด้วย อืมเราจะมาครับไม้ ถ้าเป็นไม้แปรรูปทั้งหมด จ้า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  เอออีกอย่างนะทุกคนเมื่อกี้ผมไปฆ่า creeper มาแล้วผมก็ได้บล็อกยางงงๆนี่ แล้วทำอะไรไม่ได้ แล้วตอนนี้เราจะมา มา ฆ่า Enderman มั้งนะ เรามีบล็อกหกสิบสี่ห้าสองหกสี่สามบล็อก อุ้ย ขึ้นมาทางนี้นี่หว่า พระเจ้า ติ๊บปุ้มติ๊บปุ้มติ๊บปุ้ม ติ๊บปุ้ม ติ๊บปุ้มติ๊บปุ้ม ไอ เกือบขึ้นมาใหม่แล้วสินะเรา ขึ้นมาก่อนดีกว่า อุ้ยกัดตกสูงจังเลยวัยรุ่น อู้เกือบตก ยำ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  โอ้ โห คราวหน้าคราวหลังฉันจะไม่มาอย่างนี้แล้วนะ ฉันชักจะกลัวความสูงมากยิ่งขึ้น ทำไมไม่ลงเถาวัลย์ทำไม ตูรูโง่จังเลย อืม เอาละนะ เราก็จะสร้างบล็อก ขึ้นแบบฉุกเฉิน ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวก็สร้างบันได นะ เอ้า เกือบตกอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เลือดก็ยังไม่เต็ม โอ้ยอาหารแบบ ยอดเวลิกูดเลยอาหาร เอาละเอาละ วิววิววิว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ แล้วก็น่ากลัว จังเลย ถ้ามีเหล็กพอก็จะทำรางรถไฟนะนะ แต่ อืม เดี๋ยวผมขอข้ามไปอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมไปถึงนู่นแล้วนะ วัยรุ่นเอฟเอฟ ทุกคน รู้ไหมทำไมชุดเกราะผมอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผมจะตกลงมาแตกตาย ไม่น่าฝืนตัวเองทำแบบนั้นเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องหาทางน้ำ อืม ไม่มีเลยเลย นี่ เออได้ทางออกละ ไปดีกว่า ทุกคนตอนนี้สะพานนั้นยิ่งใหญ่ ของเราเสร็จแล้ว ดิ ใจอะนั่นโดน เออ เออ ไม่มีเตียงนอน อีกอันเลยเหรอ หรือว่าเราไว้ข้างบน ไปก่อน ตุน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  ตุนตุนตุน ตุนตุน ตุน ตุนตุนดำปุ้มปั๊ม จูซับปะดิปะปัง ปะ ดิปะรัง ปูนสินปะรังปะดิมปะดา ปะดุปะดิน ปะดินปะดุมปะดำปะนิน ปะยุ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตอนนี้เรามีทั้งน้ำ เราก็ต้องกลัวทุกๆอย่างไว้ก่อน ผมต้องเดินแล้วผมจะไม่วิ่ง พุ่งช้าตกลงไปแตกตาย กลายเป็นขี้ ตกกลายเป็นขี้ได้เลย ตุ๊ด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  เอาละ แค่นี้ โอเคแล้วเรา ไม่โอเคเลย เอิมโค้งนี่หน่อย นี่นิดนี่หน่อย แล้วก็มานี่ นี่นี่นี่ นี่ โค้ง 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 แล้วก็เทน้ำ วูดูดู ดูดูดู ดู ดูดู ตรงนี้ผมจะทำมาเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของ เทพซ่าศูนย์เจ็ด บ่อน้ำแห่งราชาอะไรไม่รู้แล้วกัน นั่นแหละบ่อน้ำแห่งราชาอะไรไม่รู้ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้าสุดยอด ทำให้พวกเราไม่ตายได้ หวาน ได้ อ่ะตอนนี้เราก็ได้ทำเลสร้างบ้านใหม่แล้ว เป็นที่โล่งกว้างเสียด้วย ผมจำได้ตอนที่ผมไอต่อขึ้นมา ใช่ตอนที่ผมต่อขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตอนที่ผมต่อขึ้นมานะเราเจอไอ้อ้อยนี่เออผมเจออ้อย นี่ไงเจอแล้ว อะไร ไม่มีอะไรเลย เราหลอนละ ทำไมมันดูมืด เราจะตัดอ้อยกันดีกว่า มืดเร็วจัง เรากลับบ้านก่อนไหม เออ อืม กลับบ้านก่อน ไปวิหารศักดิ์สิทธิ์ก่อน เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว รีบกลับรีบกลับรีบกลับ โอ้ย พระเจ้าจอร์จ อู้ตูตูตูจ้า ขึ้น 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 ไม่ไม่ ทำไมขึ้นยากจัง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรวะเนี่ย ทุกคน ดูแล้วไม่น่ากลับบ้านทันนะเนี่ย ใช่ด้วย โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ เร็วเร็ว ถึงบ้านละ ลงแบบ mini hardcore โอ้โห creeper ก็มา เอาดิ เอามาหมดเลยเอา ปักป๊อบ creeper อยู่หน้าบ้าน แล้วบ้านก็ไม่มีประตู เพด้าช่วยด้วย ยาเมรุ แกน่ะไม่มีวันฆ่าฉันได้หรอก เอาเวลมาซะ creeper ตัวนั้นน่ะ มันจะบึ้มบ้านฉันงั้นเหรอ ฉันรู้นะว่าแกจะบึ้มบ้านฉัน ไม่มีเตียงเลยเหลือ ขนแกะปุกปุยอันเดียว ซอมบี้หน้าโง่ตายเพราะอะไรไม่รู้ เงิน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  โอ้ปักปอบ เราจะมาทำอะไรกันดีครับทุกคน อืม เราปลูกในบ้านอีกนิดหน่อย อุ๊ย ตกใจหมดอีต้นไม้นี่ หัวใจจะวาย ตอนนี้เราต้องหาเตียงกันก่อน ใช่ เราต้องหาเตียง ข้างบนนั้นไม่น่ามี ดูแล้วไม่มีเลยนะน่ะ ไม่น่ามีหรือไม่มีหรือมี ไม่มีหรือมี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 ไม่มีไม่มี มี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  โอ้พระเจ้า ใช้ทางสำรองดีวัยรุ่น อ่ะไอเนี้ย ทางลัดมันนั้น เราจะต้องรีบขึ้นไป โอ้ย ขึ้น ขึ้นยากจังเลย อืม เริ่มร้อนละ เออ อย่าให้อากาศวันนี้ร้อนได้ไหม อูอูอูกระตุก ไม่ตกเหมือนเมื่อกี้นะ หันหน้าเข้าอย่างนี้ถือขึ้นมาได้เลย อืมไม่มีอะไรเลยหรอ แล้วเราจะ นอนก็คือรีบมานอนในบ้าน เค เค อย่าวิ่ง นี่คือกฎของเราเราจะต้องอย่าวิ่งบนนี้ เมื่อวิ่งก็ขอให้โชคดี ไม่ตายก็บุญแล้วนะ อีไม่ โอ้มัวแต่ พูดเนี่ย ปิมปุมปิม ฮะทำเหรอ อู้ อู้ รอด ก็คนมันโหด ครับ อืม เออเราไม่เอานมก่อนเหรอ ใช่ใช่ใช่ วัวน้อยอือ ได้มิ้ว ใช่คุณมิ้วมา ไม่มี ทรอช ทรอชอะ ไม่มีทรอชเลยนะ แต่ก็ยังจะไปดูอยู่ รออีพีมาก ค่อยลงไปสำรวจ รอที่ฉันจะ สำรวจ อืมเราสร้างบ้าน อืม อืม สร้างบ้านอืม นี่เดียวกัน สร้างบ้านนี่คือบ้านเราทุกคน บ้านเรา ชึบ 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 ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ นี่คือบ้านของเรา บ้านแห่งวิหาร อืม อ่าไม่ลอย อ่าไม่ลอย แค่นี้เราก็ได้เตียงนอนแล้วนะ โอ้หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะเพื่อน ขอน้ำดิ อืม เราสร้างบ้านแบบ สไตล์โง่ๆละกัน เออใช้คำนี้เลยครับว่าโง่ๆ ประมาณบ้านนั่นแหละ เออว่ะประมาณบ้านแล้วเราจะขุดลงทำไม เพื่อความสวยงามและหล่อเท่ อุ้ย โถ่ กับตกตาย เราจะใช้น้ำเป็นบันได ก็แล้วกันนะนะ ปักปัก โอ้พระเจ้าดูสิ ผมจะต้องหาปลามาเลี้ยงไหมดีไหม หาปลามาเลี้ยง ไม่น่าดีนะ ใช่ไม่น่าดี อืม เราจะสร้างบ้านแบบไม่เท่ากันแล้วกัน เราจะสร้างบ้านตรงนี้เท่านี้ก่อน นี่จะเป็นบ้านสำรองงู ซะที่ไหน นี่มันก็แค่ ใช่ผมไม่บอกว่ามันคืออะไร ใช่ นี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าจะสร้างมาทำไม อืม อ่ะเสร็จละ นี่ยังไม่เสร็จ ตกปะเนี่ย ใช่ตก เราจะไม่ลงไปเกรฟ อืมได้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  ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้ก็บ้าละปอบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แค่นี้ใช่ไหม โอเคไหม เอ่อ เดี๋ยวค่อยทุบก็แล้วกัน แค่นี้แหละ เออเสร็จแล้ว นี่ ผมไม่กล้าลงว่ะ ไม่ลงดีกว่าไม่ลงไม่ลงไม่ลง อืม จุ๊บ กลับบ้านกลับบ้าน ตอนนี้มันก็เริ่มกลางคืน เราจะต้องรีบกลับบ้าน โอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยงงแท้ ไม่ ไม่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  โอ้ย นึกว่าแตกไปแล้ว ผมเริ่มหิวแล้วทุกคน ผมหิวข้าวจังเลย หิวจังเลยหิวหิวหิว เร็วไม่เอาเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็เกือบแตกไปแล้วหนึ่งครั้ง ถือดาบไว้รอแล้วจ้า <gasps> ลาก่อน ทุกคนผมขออย่างหนึ่งได้เปล่า ผมขอร้องนะ ขอโกงหน่อยดิ ก็แค่ครั้งเดียวผมขอร้องผมขอโกง เพราะว่าผมแตก อืมนี่มั้ง ใช่ไหม เอ้า ของหาย ไม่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  ไม่วิบวับวิบวับแวววาว เจ็มตาไม่วิบวับ โอ้พระสงฆ์ ผมต้องหาของให้หมด บอกแล้วว่าตรงนี้มันอันตราย อันตรายแล้วก็คราวหน้าคราวหลังก็จะต้อง อย่าประมาท กับตรงนี้เด็ดขาด โกงละแบโกงละ ไม่ไหวจริง เมื่อตายต้องต้องโกง นิดหน่อยถ้าตายไกลนะ อ่ะ โง่จังเลย อ่ะพอไม่โกงละ โอเคทุกคนผมจะไม่โกงเด็ดขาด สวัสดีเพื่อนๆขอนอนหน่อยไม่ให้นอนหรอปอบ เจ้าบ้านเสือสุดที่กรากงั้นแกเลยใช่ไหมหมางู แพนดิ มีอ่านเหรอไม่ใช่ บอก ก็นึกว่าอ่านมา โอ้พระเจ้าที่นี่มันสวยเหลือเกิน อืม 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 ไปละบาย.